สวัสดีครับพี่น้องขอเชิญมาฟังคำพยานชีวิตนะครับพระคัมภีร์บอกในหนังสือสุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงข้อหกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิธีของเจ้าราบรื่น พี่น้องครับ เมื่อท่านวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะทำสิ่งดีในชีวิตของท่านเหมือนกับ พี่น้องที่กำลังจะเป็นพยานให้ท่านฟังนะครับฟังคำพยานและเพิ่มความเชื่อและวางใจในพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรครับฟังคำพยานดีๆนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมเอกจิรเดชโสพล วันนี้ผมขออนุญาต พี่น้องนะครับที่จะถวายคำพยานและขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์ทรงกู้ธุรกิจผมออกจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเกริ่นนำก่อนว่า ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับ ซึ่งมีร้านจำหน่ายตามแหล่งท่องเที่ยวในห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศครับ เมื่อวิกฤตโควิด สิบเก้า มาในปี สองพันยี่สิบ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ทำให้นักท่องเที่ยว หายไปเลย และไม่มีวี่แววที่จะกลับมาอีกหลายปี ความวิกฤตและความกังวลใจที่เกิดขึ้นนั้นมากมายอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนในชีวิต และเมื่อรัฐบาลไทยสั่งปิดกิจการชั่วคราวตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นเวลาสามเดือนนะครับ ก็มีวิกฤต ซ้อนวิกฤตอีกระลอกหนึ่งเกิดขึ้นใหม่ในองค์กรของเรา คือมีพนักงานของเราหลายท่านเลย ซึ่งเป็นพนักงานขายที่สำคัญเนี่ยได้พากันลาออกด้วยเหตุที่กลัวโควิด สิบเก้า และกังวลถึงค่าครองชีพ ซึ่งเขาก็จะมีรายได้ที่น้อยลงจากการขายสินค้า แต่ต้องมีค่าครองชีพที่สูงในหัวเมืองหลักต่างๆนะครับ เมื่อรัฐบาลไทยประกาศให้เริ่มมีการเปิด ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศได้อีกครั้งในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงต้นเดือนมิถุนายน ปรากฏว่ามีสาขาของเราหลายๆสาขาเลยนะครับ ที่ไม่สามารถกลับมาเปิดบริการได้เนื่องจากไม่มีพนักงานขาย ทางห้างสรรพสินค้าได้อนุญาตให้เราขายสินค้าโดยยังอาจจะไม่มีพนักงานขายก่อนเป็นการชั่วคราว ผมก็ได้ใช้ความเชื่อครับ อธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้าว่าหากเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงส่งผู้ช่วยขายมาช่วยเราขายสินค้า และในปลายเดือนมิถุนายน พระองค์ตอบคำอธิษฐานของผมครับ พระองค์ส่งพนักงานหลายคนเลยที่เป็นพนักงานที่มีประสบการณ์ของเราเนี่ยกลับมาของานเราอีกครั้งหนึ่ง และในวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมครับ ผมก็ได้พาน้องพนักงานขายพร้อมทีมงานเนี่ยเริ่มไปจัดสินค้าเพื่อทำการขายอีกครั้งในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง หลังจากที่จัดสินค้าเรียบร้อยแล้วในช่วงเย็นครับ ผมได้ใช้ความเชื่อซึ่งผมได้รับพระพรมาจากคำสอนและการแบ่งปันพระวจนะของอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์ ผมได้วางมืออธิษฐานที่ร้าน อธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่พระบิดาพระผู้เป็นเจ้า ขอพระสัญญาพระองค์เป็นจริงขอพระพรอย่างยัดสันแน่นพูนล้นให้กับเรา ขอพระองค์ ส่งลูกค้าส่งผู้อุปถัมภ์เรามาอย่างไม่ขาดสาย และขอการปกป้องจากพระองค์นะครับในผีร้ายวิญญาณชั่วหรือคำสาปแช่งใดๆที่จะมากลั่นแกล้งเราไม่ให้ได้รับพระพรให้เคลื่อนออกไปด้วยสิทธิอำนาจของพระเยซู หลังจากผมออกจากร้านได้เพียงสิบห้านาที น้องพนักงานขายก็โทรมารายงานครับว่า พี่คะหนูตื่นเต้นมากเลยหนูขายได้สิบห้าชิ้น ผมก็ตกใจเป็นอย่างมากครับเพราะในช่วงสภาวะการปกติที่มีนักท่องเที่ยวมากมายนั้น เราจะขายได้ประมาณเดือนละสามร้อยชิ้นก็คือตกเดือนวันละสิบชิ้นก็ถือว่ามากแล้วครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้ขายได้ตั้งสิบห้าชิ้น ไม่เพียงเท่านั้นครับสองชั่วโมงผ่านไปน้องโทรมารายงานว่า พี่คะลูกค้าท่านเดิมมาซื้อเพิ่มอีกห้าสิบชิ้นค่ะ ผมอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องร้องเพลงสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าเป็นการใหญ่ครับ หลังจากนั้นพี่น้องครับเพียงแค่เดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมครับลูกค้าท่านนี้ท่านเดียวนะครับ ซื้อไปมากกว่าสี่ร้อยชิ้น และมีลูกค้าคนไทยเข้ามาอุดหนุนที่ร้านสาขานี้อย่างมากมาย จนทำให้ยอดขายของสองเดือนนี้เพียงสาขาเดียวนะครับผมสามารถที่จะ เลี้ยงครอบครัวและดูแลองค์กรได้ตลอดทั้งปี ไม่ต้องมีความกลัวในวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกต่อไป ผมขออนุญาตหนุนใจพี่น้องนะครับ หากพระเจ้าให้พระพรผมช่วยกู้วิกฤตผมได้ สำหรับพี่น้องผู้เป็นผู้เชื่อและอธิษฐานไว้วางใจในพระผู้เป็นเจ้าของเรา คำอธิษฐานของพี่น้องและความเชื่อของพี่น้องพระพรจากพระเจ้าของเราจะเป็นของทุกคนอย่างแน่นอนครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ พี่น้องครับโลกจักรวาลไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญมีพระผู้สร้างคือพระเจ้า และพระเจ้าได้สำแดงพระองค์เองโดยทรงพระบุตรของพระองค์พระเยซูมาเกิดในโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระเยซูเกิดจากหญิงพรหมจารีพระองค์ทำการอัศจรรย์คำสอนของพระองค์นั้นยอดเยี่ยมและเกิดผลในชีวิตของคนทั่วโลกเป็นล้านๆคนพระเยซูสำแดงความเป็นพระเจ้าโดยที่กลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม โดยฤทธิเดชของพระเจ้าพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของเราเราไม่ต้องไปชดใช้โทษกรรมเราไม่ต้องไปตกนรกคำสาปแช่งไปตกอยู่บนตัวของพระองค์เพื่อเราจะมีพระพร โรคภัยไข้เจ็บไปอยู่บนตัวของพระองค์ที่บาดแผลของพระองค์เราจะได้รับการรักษาโรค พระเยซูบอกว่าขโมยก็คือมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์พี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราวางใจในพระเจ้ารับเชื่อพระเยซูเราจะมาเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าจะสอนเราดูแลเราเลี้ยงดูเรานำทางปกป้องเราเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยรอด พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่สาม พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ขอพระเยซูอยู่ในชีวิตของลูก ลูกจะรับใช้พระองค์ เดินตามพระองค์ ขอพระองค์ดูแลลูก ปกป้อง รักษา เลี้ยงดู ใช้ลูกเป็นพระพร ในนามพระเยซู ลูกเชื่อว่า ชื่อของลูก ได้ถูกบันทึกไว้ ในสมุด แห่งชีวิต ในสวรรค์ วันหนึ่งลูกจากโลกนี้ไป ลูกจะไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์ นิรันดร์กาล ขอบคุณพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยครับพระเจ้าอวยพรนะครับผมอธิษฐานขอให้พี่น้องได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆได้พบคริสตจักรที่ดีมีผู้เลี้ยงที่ดีถูกสอนถูกอบรมและรับใช้พระเจ้าเกิดผลมากมายขอพระพรไหลลงมาและพี่น้องเป็นพระพรแก่คนมากมายในโลกนี้ในยุคนี้และในยุคต่อๆไปขอบคุณนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ